สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง fadthibaan ครับผม สวัสดีครับพี่น้องป้องไปนะครับผมวันนี้พาพี่น้องนะครับ มาเฮ็ดนะครับ ธนาคารน้ำนะครับ ธนาคารน้ำ ในเทอนี้นะครับ จะเฮ็ดเกี่ยวกับ อันธนาคารน้ำส้วมนะครับ ส้วมพันปีไม่เต็มนะครับ อันนี้ผมก็ขุดหลุมนะครับ ขนาดหลุมนะครับ กว้างหนึ่งเมตรครับผม ลึกนะครับ ประมาณเมตรยี่สิบครับ ถ้าเสียวลึกกว่านั้นก็ ก็ได้นะครับเดี๋ยวแต่พี่น้องจะ ปรับ ตามความเหมาะสมนะครับ หลุมขุดเรียบร้อยนะครับ นะครับผมก็สิขุด ใจกลางลงน้ำนะครับ อันนี้สิมีหู้ใจกลางน้ำครับหู้ใจกลางประมาณอีกห้าสิบเซนนะครับขุดลงไปนะครับ อ่าบัดนี้ก็สิต่อจาก ส้วมนะครับตัวนั้นนะครับ ส้วมตัวนี้นะครับ เต็มเร็วครับ แป๊บเดียวน้ำก็เต็มนะครับ บ่ทนสูบครับ ก็เลยสิต่อจากส้วมนะครับ นะครับ ต่อจากส้วมแล้วก็สิเอา มาลงนี่นะครับ หลังจากนี้นะครับก็สิเอา หินนะครับ หินกรวดนะครับล่องลงไปก่อนนะครับ หินกรวดล่องแล้วก็ใส่ล้อยางนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ธนาคารน้ำนะครับ ธนาคารน้ำส้วมพันปีนะครับผม ส้วมที่ลืมสูบนะครับ ก็จะเฮ็ดมานะครับ จากท่อ ส้วม นะครับตัวนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อท่อนะครับ พี วี ซี นะครับขนาดสองนิ้วนะครับ มาลงที่ ธนาคารน้ำนะครับหลุมตัวนี้นะครับผม นะครับ ในหลุมนะครับ ผมก็สิใส่ ล้อยางรถยนต์นะครับ ที่เฮามีอยู่นะครับ ผมเอาใส่ไปก็ประมาณสี่เซนนะครับผม รอบข้างนะครับก็จะใส่ เศษหินเศษอิฐเศษปูนนะครับ ขนาด ใหญ่แน่นะครับผมหน่อยแน่นะครับคะกันไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่นะครับ หินกรวดนะครับ หินผสมปูนบ้านเฮานะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปนะครับ สลับ นะครับกับหิน หยาบนะครับหินเศษปูนนะครับสีใสนะครับ เข้าไปในหลุมนะครับ ส่วนข้างบนสุดนะครับ ผมก็จะเอา ผ้านะครับ ผ้าแยงนะครับผ้าแยงนะครับ สีแหล่ๆนะครับตัวนี้นะครับห้องนะครับ นะครับห้องก่อนใส่หินกรวดสั้นสุดท้ายนะครับ ปิดปากนะครับ ห้องแล้วก็เอาหินกรวดนะครับเทลงไปนะครับให้เต็มหลุมนะครับ ก็จะได้ตามคลิปวิดีโอนะครับตัวนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งครับผม ว่ามันสิได้ สูบส้วมดูบอนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับสูบส้วมดูแห้งนะครับ เบิ่งเบิ่งแล้วลักษณะท่อส้วมน่าจะบ่ซึมนะครับ น่าจะไม่ซึมนะครับน้ำก็เลยเต็มเร็วนะครับ ก็เลยได้สูบดูนะครับ ก็เลยทำวิธีการนะครับ ต่อท่อนะครับไปลงสู่ธนาคารน้ำนะครับตรงนู้นนะครับ นะฮะ พี่น้องก็ลองเอาไปประยุกต์ใส่บ้างครับผม นะฮะ ลองทำดูนะครับผม ไม่ทำไม่รู้นะครับไม่ดูไม่เห็นนะครับ ครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องนะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม